สวัสดีค่ะ พี่ป.3 ในวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 84 นะคะ ในหน้า 84 จะเป็นเรื่องของแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ มาดูแผนผังการเรียนรู้ในหน่วยนี้กันก่อนนะ แรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ในหัวข้อแรกที่เราจะได้เรียนรู้ก็คือผลของแรงนะคะ ต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ในหัวข้อที่ 1 หัวข้อที่ 2 จะเป็นเรื่องของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะคะ และหัวข้อที่ 3 จะเป็นแม่เหล็ก และสมบัติของแม่เหล็กนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องที่เด็กๆชอบเลย ทีนี้เรามาดูข้างล่างเปิดหน้าต่อไปนะคะ ในหน้า 85 ในหน้า 85 ข้อที่ 1 เขาบอกผลของแรงต่อการเคลื่อนที่ ของวัตถุนะคะ อธิบายว่าในแต่ละวันเราทำกิจกรรมหลายอย่าง เช่นแปรงฟันในตอนเช้า เล่นกีฬากับเพื่อน ช่วยคุณพ่อทำความสะอาดบ้าน นักเรียนคิดว่าการทำกิจกรรมเหล่านี้เราต้องออกแรงหรือไม่ และเราออกแรงอย่างไรบ้างนะคะ วันวันหนึ่งเรามีกิจกรรมมากมายเลย แต่เราไม่เคยสงสัยเลยนะคะ ว่าเรา ออกแรงอย่างไรในการเคลื่อนที่ของต่างๆนะคะ นี่มาดูเขาอธิบายด้วยรูปภาพให้เรานะคะ ภาพแรกนะคะ รู้ไหมว่าการดึงหรือการผลักเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุนะคะ นักเรียนดูนะ มีเด็ก2คนนะ นั่งเล่นกองทรายอยู่ คนผู้ชายกำลังออกแรงทำไมคะ ดึงใช่ไหม ดึงรถ ของเล่นรถ บรรทุกทราย ถูกไหมคะ เขาออกแรงดึงมันเข้ามาหาตัว แต่น้องผู้หญิงทำไม น้องผู้หญิงกำลังเข็นรถ ลากรถไปมาเป็นการออกแรงผลัก ผลักและดึง ถ้าเขาดึงเข้าหาตัว กับผลักรถออกไปนะคะ ออกแรงไม่เหมือนกันนะ ที่มาดูภาพ ที่เตะฟุตบอลอยู่ด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้อาจจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือเคลื่อนที่ช้าลงขึ้นอยู่กับแรงของเรานะคะ นอกจากนี้ยังทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนทิศทางได้นะคะ การเตะวัตถุใดวัตถุหนึ่งหรือลูกฟุตบอลในภาพออกไปนะคะ ก็จะทำให้เปลี่ยนทิศทาง ตามแรงของเรานะคะ ตามทิศทางการเตะของเรา ทีนี้อยากให้นักเรียนข้ามในหน้า 86 ไปนะคะ เพราะเราไม่ได้จับกลุ่มเพื่อทำการทดลองกัน มาดูในหน้าต่อไป หน้า 87 นะคะ การดึงหรือการผลักเป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุแรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงอาจทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนตำแหน่งจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้อันนี้คือเรื่องของแรงล้วนๆ ให้ขีดเส้นใต้เลยการดึงหรือการผลัก เป็นการออกแรงกระทบต่อวัตถุนะคะ แรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะคะขีดเส้นใต้2บรรทัดนี้ไว้แล้วมาดูนะ การเปลี่ยนแปลงของวัตถุได้แก่วัตถุที่อยู่นิ่งเปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือช้าลง หรือหยุดนิ่งหรือเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่นะคะ มาดูภาพแรกภาพแรกก็คือภาพนี้ ภาพแรกคือภาพที่1นี้แล้วกันนะ แรงทำให้วัตถุที่อยู่นิ่งเกิดการเคลื่อนที่นะคะลูกฟุตบอลตั้งอยู่บนสนามเฉยๆนะไม่ได้ขยับไปไหน แต่น้องผู้ชายคนนี้ก็มาเตะลูกฟุตบอล ใช่ไหมคะ เอาเท้ามา สัมผัสกับลูกฟุตบอลนะคะเป็นการออกแรง ทำให้ลูกฟุตบอลเคลื่อนที่นะมาดูภาพที่2ต่อเลย ก็บอกแรงทำให้วัตถุที่เคลื่อนที่อยู่แล้วเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นหรือช้าลง หรือการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ ในการเตะฟุตบอลนักเรียนจะเห็นพอลูกฟุตบอลมาหา กลิ้งมาหานักฟุตบอลนักฟุตบอลออกแรงเตะออกไปอันนี้ก็คือทำให้วัตถุที่มันเคลื่อนที่อยู่แล้วใช่ไหม เมื่อมันได้รับแรงจากเราอีกมันก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นถ้าเราเตะแรงก็ยิ่งเร็วถ้าเราเตะเบาๆมันก็เคลื่อนที่ช้าลง นะคะ หรืออาจเปลี่ยนทิศทาง นะ พอมาดูภาพที่3ข้างล่างโกประตูใช่ไหมภาพที่3นะคะภาพที่3นี้เขาบอกแรงทำให้วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เปลี่ยนเป็นหยุดนิ่งใช่ไหมคะ เพราะว่า โกประตูกระโดด รับลูกฟุตบอลที่เพื่อนเตะมานะคะทำให้วัตถุเป็นไงจากที่เคลื่อนที่มาอย่างเร็วเลยหยุดนิ่งลงนะ ทีนี้มาดูหน้าต่อไป การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุที่พบได้ในชีวิตประจำวันนะคะเขายกตัวอย่างในชีวิตประจำวันเพื่อให้เราสามารถเข้าใจง่ายขึ้น อยากให้ดูอย่างนี้คุณครูจะย่อเพราะว่าจะให้เห็นทุกภาพนะคะให้หนูดูในหนังสือหนูด้วยนะ กิจกรรมที่ออกแรงผลักนะคะฝั่งสีฟ้าจะเป็นผลักวัตถุ กิจกรรมที่ออกแรงดึงวัตถุผลักวัตถุมีอะไรบ้างการเข็นรถเข็นในห้างใช่ไหมคะ การเข็นรถเข็นในห้างก็เป็นการผลักวัตถุออกไปเหมือนกันการตีลูกขนไก่นะคะตีลูกขนไก่ออกไปจากตัวนะเป็นการผลักวัตถุ เตะลูกตะกร้อนะคะ ลูกตะกร้อมากระทบที่ข้อเท้าก็เตะขึ้นไปนะคะ ก็เป็นการผลักวัตถุเหมือนกันทีนี้มาดูกิจกรรมที่ออกแรงดึงบ้าง การปิดประตู เราดึงประตูปิดเป็นการผลัก หรือการปิดคะ เป็นการดึงวัตถุใช่ไหมคะปิดประตูเป็นการดึงวัตถุนะแต่ถ้าเราเปิดประตูแล้วเราผลักออกไป ก็ถือว่าเป็นการออกแรงด้วยวิธีการผลักนะคะเฉพาะประตูเนี่ยถ้าปิด เราดึงถ้าเปิดเราผลักถูกไหมคะต่อไปเรื่องของการลากกระเป๋าเดินทาง นะคะ ลากกระเป๋า เป็นแรงดึงถูกไหมดึงให้กระเป๋าเดินตามเรามาใช่ไหมคะ การเล่นชักเกยอร์ล่ะ นะคะต่างคนต่างออกแรงแรงดึงให้อีกฝั่งหนึ่งเคลื่อนที่มาหาตัวเราใช่ไหมคะ เคลื่อนที่มาหาเส้นที่กำหนดไว้เพื่อเราจะได้เป็นผู้ชนะนะเป็นการออกแรงดึงนะเพราะฉะนั้นแรงแบ่งออกเป็นแรงผลักและแรงดึงขึ้นอยู่กับการใช้แรงเหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างประตู ถ้าเราเปิดเราผลักออกไปเกิดแรงผลักแต่พอเราจะปิดเราดึงประตูเข้ามาเกิดแรงดึงถูกไหมคะ ในวัตถุ ชนิดเดียวกันเกิดแรงได้2อย่างเลยทีนี้มาดูเพื่อความเข้าใจ กิจกรรมการเรียนรู้นะ ผลของแรงต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะให้นักเรียนสังเกตภาพและระบุว่าการออกแรงนั้นเป็นแรงดึงหรือแรงผลักนะคะ เริ่มต้นสตาร์ทด้วยที่ 1.1 นะคะเด็กผู้หญิงกำลังเล่นวอลเลย์บอลอยู่กำลังเดาะวอลเลย์บอลอันนี้เป็นแรงผลักหรือแรงดึงค่ะ ลักษณะการออกแรงคล้ายๆกับการเตะตะกร้อเมื่อสักครู่เลยนะคะ ต่อไป 1.2 เขาเตะฟุตบอลอยู่ เป็นแรงผลักหรือแรงดึงให้นักเรียนเขียนลงไปเลย เขียนลงไปในช่องเลยนะคะว่า ใช้แรงดึงหรือแรงผลักนะคะ ข้อ 1.4 เขากำลังทำอะไรโต๊ะอยู่ โทษค่ะคุณครูข้าม 1.3 ชักเย่อไปนะคะเขียนคำตอบลงไป 1.4 กำลังทำอะไรโต๊ะอยู่ดึงหรือผลัก 1.5 กำลังตีลูก แบตอยู่ใช่ไหมคะลูกขนไก่ เพราะฉะนั้นออกแรงดึงหรือออกแรงผลักให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะเขายกตัวอย่างเป็นประเภทของการเล่นกีฬาทั้งหมดเลย แล้วมาดูแบบฝึกหัดในหน้าต่อไป ให้โยงเส้นจับคู่ภาพและผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุให้ถูกต้องและสัมพันธ์กัน ให้พิจารณาภาพ 2.1 2.2 และ 2.3 นะคะ 2.1 เป็นฟุตบอลใช่ไหม 2.2 เป็นกอล์ฟ 2.3 ก็เป็นฟุตบอลเหมือนกันเป็นโกประตูนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนอ่านทางฝั่งขวามือว่า แรงแต่ละชนิด เป็นอย่างไรแล้วโยงเส้นให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้มีงานในหน้า 91 92 นะคะแค่2หน้าส่งมาให้คุณครูนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ